ก็ อยากจะขอขอบคุณนะคะ วันนี้เรามีล่ามนะคะ อยากจะขอขอบคุณเอ่อแฟนคลับจีนนะคะ ที่น่ารักกับอั้มมากๆเสมอมาที่ผ่านมาอั้มดีใจมากนะคะของขวัญปีนี้อั้มขอบคุณมากๆสำหรับเค้กที่น่ารักช่อดอกไม้ หรือว่าจะเป็นแบบ รถตุ๊กๆอะไรเงี้ยมันน่ารักสำหรับอั้มมากขอบคุณมากๆเลย เอ้าทำไมแปลแล้วพี่ล่ะเอ้าทำไมแปลแล้วพี่ล่ะ
เธอไม่อยู่ที่ฉันแปลเลยอะ 今天想要在这里用这个机会感谢各位呃中国的粉丝啊、呃，准备蛋糕给他，礼物给他，他真的很开心，很呃感谢各位，谢谢。
ขอบคุณนะคะ
มันบอกว่าทำไม
ก็ อยากจะขอขอบคุณนะคะ วันนี้เรามีล่ามนะคะ อยากจะขอขอบคุณเอ่อแฟนคลับจีนนะคะ ที่น่ารักกับอั้มมากๆเสมอมาที่ผ่านมาอั้มดีใจมากนะคะของขวัญปีนี้อั้มขอบคุณมากๆสำหรับเค้กที่น่ารักช่อดอกไม้ หรือว่าจะเป็นแบบ รถตุ๊กๆอะไรเงี้ยมันน่ารักสำหรับอั้มมากขอบคุณมากๆเลย เอ้าทำไมแปลแล้วพี่ล่ะ